ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วนะคะ ก็ ยุงค่อนข้างเยอะมาก นี่ขนาดแม่อ้อมเปิดไฟ2ดวงนะ ดวงค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวนะคะ แม่ทำที่นอนให้นอนนะคะ ไม่นอน ไปนอนนอกที่นอน อันนี้ <laughs> ยุง แม่ก็กลัวยุง อันนี้พี่บอกหรือพี่เมฆไม่รู้ แม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ อันนี้ไอ้ลุงนอนอยู่ในห้อง น้องฟ้า แม่ นี่แม่ทำที่นอนให้หนูแต่หนูไม่นอนอ่ะลูกฮะ ฮะ แม่ทำที่นอนให้หนูเนี่ย แต่หนูทำไมไม่นอนล่ะคะ หนูไปนอนตรงที่ที่มันไม่ใช่ที่นอนได้ยังไงล่ะลูก ปะโถจนแม่อุตส่าห์ ทำให้แล้ว เดี๋ยวปิดไฟก่อนค่ะ เห็นไหม เนี่ยตัวยุ่ง ตัวยุ่ง ตัวยุ่งค่ะ ตัวยุ่ง ตัวยุ่ง โอ้ย ยุง ลูก เยอะมากเลย ยุงเยอะจริงๆค่ะ มันเหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกนะ พี่ฝน โอ้ พี่ฝน มีใครเห็นพี่ฝนบ้างคะ เห็นไหมคะ อ้วนๆกลมๆนอนอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> เมื่อกี้แม่อ้อมแอบไปดู ไอหมาตัวเล็กบ้านเยื้องๆกันอะ คือแม่อ้อมอะ สงสารเขานะว่าเขาตัวเล็กใช่ปะแม่อ้อมก็เลยเอา ไอ เป็นเต็นท์นอนอะไปให้เขานะคะ เอาไปให้ ทีนี้น้องเนี่ย ก็วันสองวันแรกก็ไม่นอน แล้วทีนี้แม่อ้อมก็ไปแอบดูมันก่อน เห็นเขานอนแล้วก็สบายใจ เพราะว่าอย่างน้อยยุงก็จะได้ไม่กัดใช่ไหมคะ เขาให้พัดลมนะ แต่ว่านางอ่ะก็คือ แล้วแต่อารมณ์นางหรือเปล่าแม่อ้อมก็ไม่รู้นะ เขาชื่อหมูปิ้งค่ะ เขาชื่อหมูปิ้ง แม่อ้อมก็ไปแอบดู เมื่อกี้ก็เพิ่งจะไปแอบดูมาก่อนที่จะปิดประตูรั้ว เขาไปนั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าเขาไม่ได้เข้าบ้าน แต่ว่าบางคืนแม่อ้อมก็แอบดู เขาก็เข้าไปนอนในเต็นท์ที่เราให้ไปก็โอเค เพราะอย่างน้อยยุงจะได้ไม่กัด เพราะเราเป็นห่วงเรื่องยุงกัดไง ขนาดพี่ฝนเนี่ย แม่อ้อมยังห่วงนะ นี่เห็นอย่างนี้นะคะ บางทียุงเข้าไป เปิดเช้าขึ้นมา 3-4 ตัวยุงอยู่ในนั้นอ่ะ คือกินจนท้องแตกอ่ะ เพราะว่าเขาเข้าออกเขาเข้าออกเนี่ย แล้วนี่ยังไม่ได้ฉี่ไม่ได้อึเลยนะเนี่ย ยังไม่รู้จะไปฉี่ไปอึตอนไหน มีคนมาแอบดูค่ะ เขาจะไม่ร้องกระจองงองแงกันนะคะ แม่อ้อมบอกเลยตอนกลางคืน เพราะว่ากรงมันใหญ่แล้วเขาก็อยู่ของเขาสบายๆ เขามีกินมีฉี่มีอึของเขา เขาจะไม่วุ่นวายไม่ร้องไม่กระจองงองแงนะคะ เขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้แล้วก็อยู่สบายด้วย น้องพ้าขาน้องพ้าไม่ต้องยุ่งกับจุแม่เลยค่ะ เนี่ยพี่ๆเขานอนหยับอยู่นะคะ พี่ๆเขานอนหยับอยู่นะคะ ต้องไฟไม่ต้องยุ่งกับจุแม่เลยนะคะ ไฟยุ่งกับจุแม่ทำไมอะคะ ไอยุงค่ะไอยุง นี่ เอา หยอกกันสองตัวค่ะเอาสองตัวค่ะเอาหยอกกันค่ะเอาที่นอนอันนิดเดียว <laughs> ที่นอนตั้งแต่สมัยเบบีอันนี้ซื้อให้ใหม่ไม่นอนแล้วน้องฟ้าตุ๊กแม่ซื้ออันนี้ทำไมน้องฟ้าไม่นอนอะคะ โอ้โห อย่าให้อาหารเม็ดหมดเชียวนะร้องเรียกเลยแม่อ้อมก็ เปิดไปก็คอยดูไปค่ะไม่ได้เลยค่ะยุงอ่ะ เป็นห่วงเรื่องยุงมากแม่อ้อมโดนยุงกัดไม่รู้จะโดนยังไง พี่ฝนก็อืดอยู่ในนี้ค่ะ พี่ฝนก็อืดอยู่ แม่อ้อมยังคงต้องป้อน Critical Care พี่ต้าอยู่นะคะเพราะว่าพี่ต้าเป็นมาประมาณร่วมๆ2 เดือนละแต่ตอนนี้ถามว่าลำไส้เขาดีขึ้นไหมคือลำไส้ของพี่ต้าเนี่ยไม่มีเสียงโคกคากแล้วล่ะเริ่มดีขึ้นแต่ว่าก็ยังมีเขาเรียกว่าเละบ้างนะคะเพราะว่าเขากินอาหารแต่ละชนิดก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกกับกระต่ายทุกตัวเสมอไปนะคะ ทีนี้เนี่ย บางคนก็ บอกแม่อ้อมว่า กระต่ายต้องให้กินอาหารที่มีพรีไบโอติกมันถึงจะทำให้ลำไส้ดีไม่เสียสมดุลนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วมันไม่จริงเสมอไปนะคะแม่อ้อมบอกเลยนะคะว่า อย่างต้าเนี่ยกินอาหารที่มีพรีไบโอติกไม่ได้ เละเลยค่ะเพราะว่าเมื่อแม่อ้อมมา test แล้ว ก่อนหน้านี้คือ ต้าเขามีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าลำไส้ก็เสียสมดุลทีนี้หมอก็สั่งแม่อ้อมมาแล้วว่าให้พี่ต้าเนี่ย กินอัลฟาฟานะคะกับกินหญ้าอัลฟาฟากับกิน ทิมแล้วก็ให้ป้อน Critical Care แม่อ้อมก็หมดไปหลายซองแล้วล่ะค่ะ36 กรัมเนี่ย ก็พอป้อนใช่ไหมคะสักระยะหนึ่งแบบทีนี้ต้าเนี่ยก็มีปัญหาว่าเขาอยากกินอาหารเม็ดแม่อ้อมก็เลยสงสารก็ให้กิน พอกินไปปุ๊บเนี่ยก็ ถ้าเป็นอาหารของอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะไม่เป็นอะไรแต่ถ้ากินตัวที่มีพรีไบโอติกเนี่ยต้าอืดเละแบบเมื่อวานก่อนนะอืดเละแบบทั้งกรงเลยเช้าขึ้นมาเนี่ยแม่อ้อมต้องแบบ เปลี่ยนมาให้กิน Critical Care เนี่ยค่ะนี่แม่อ้อมสั่งห่อใหญ่ไปแล้วนะเพราะว่าต้องใช้อะมันไม่ใช้ไม่ได้เลย ก็ดีขึ้นนะคะ2 วันเนี้ย ต้าก็ <coughs> คือเม็ดเละเนี่ยแค่เม็ด2 เม็ดแต่เมื่อวันก่อนที่ให้กินอาหารที่มีพรีไบโอติกอะต้าจะอึแบบเละแบบเต็มกรงเลยเยอะมากเลยอะค่ะก็เลยต้องไม่ให้กินละอันนี้ก็เลยแค่กินอีกตัวหนึ่งแต่ว่าให้กินได้ไม่เยอะนะคะนิดๆหน่อยๆให้เขาแค่แก้หายอยากแต่ว่าไม่ได้ให้กินเป็นหลัก ก็พยายามป้อน Critical Care เป็นหลัก ก็พยายามป้อนอยู่นะคะเนี่ยซึ่งป้อนค่อนข้างยากมาก เพราะว่าเนี่ยหมดชุดนี้อาหารชุดนี้ของตัวที่มีพรีไบโอติกแม่อ้อมก็จะไม่ให้กระต่ายกินละก็เปลี่ยนเป็นตัวเดิมที่เขาเคยกินกันทีนี้ คืออาหารน่ะ บางทีเขากินนานๆน่ะมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะอย่างจริงๆแล้ว EQ เนี่ยเขากินอาหาร ของคูนี้อ่ะแม่อ้อมบอกคูนี้ก็แล้วกันนะคะกินคูนี้เนี่ยก็ทำให้อึเขาเม็ดเล็กถ้าเป็น EQ นะคะอึเขาจะเม็ดเล็กนะคะอึของ กินคูนี้เนี่ยอึจะเม็ดเล็กถามอึก็อึปกติแต่เม็ดเล็กทีนี้เนี่ยของนินจาเนี่ยถ้าเขากิน พวกคูนี้เขาก็จะอึเม็ดเล็กเหมือนกันแต่ถ้าเขากินแรบบิทฟาร์มเนี่ย อึจะเม็ดค่อนข้างใหญ่ทุกตัวนะคะแต่พวกเขาท่าทางจะไม่ถูกเพราะว่า มันจะมีอึเละอะซึ่งแม่อ้อมก็ยังงงซึ่งแม่อ้อมก็ให้น้อยนะไม่ได้ให้เยอะนะ จริงๆแล้วมันให้เยอะไม่ได้ไงคะคือบางบ้านแม่อ้อมก็เห็นเขาให้กระต่ายกินทีกินทั้งวันเนี้ยให้ได้ยังไงกินทั้งวันนี่ตายเป็นบ้านแม่อ้อมนี่ให้กินทั้งวันนี้ลำไส้เสียเลยนะ ขนาดเราแบบให้กินแค่วันละ สองมื้อแล้วมื้อหนึ่งก็ให้กินแค่ ไม่เต็มช้อนด้วยนะแค่หยิบมือบางทีเราก็ต้องคอยระวังเนี่ย แม่อ้อมก็ต้องเนี่ยดูแลพี่ต้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือ พี่ฝนแม่อ้อมก็ต้องคอยดูเรื่องยาพี่ฝนเพราะว่า ต้องคอยเช็ดแผลทายาเขาแต่ตอนนี้แห้งเยอะนะคะสะเก็ดร่อนหมดเลยนะสะเก็ดวันนี้แม่อ้อมก็ถามเหมือนกันว่ายาตัวนี้มีสเตียรอยด์หรือเปล่าหมอบอกใครที่ร้านขายยาเขาบอกว่าไม่มีแม่อ้อมก็โอเคอยู่เพราะว่าถามว่าพี่ฝนก็ต้องใช้ต่อเนื่องในบางครั้งไงเราก็คิดว่าถ้ามันมีสเตียรอยด์มันจะอันตรายแม่อ้อมก็เลยถามเขาเขาบอกไม่มีก็โอเคแล้ววันนี้หลอดใหญ่ก็ไม่มีมีหลอดเล็กหลอดเล็กนิดเดียว60 บาทนะแม่อ้อมยังไม่ได้ดูกำแต่รู้ว่ามันเล็กกว่าเดิมเขาบอกหลอดใหญ่มันไม่มีหลอดใหญ่80 บาทหลอดนี้60 บาทเล็กกว่า ก็คืออย่างพี่ฝนเนี่ยแม่อ้อมจะต้อง ทายาเขานะคะเช้าเย็นแล้วน้องต่ายนี่ก็จะมีนินจาที่แม่อ้อมต้องพันแผลเขาทุกเย็นคือทุกตอนกลางคืนนะคะแล้วก็เต้เนี่ยก็คือล้างตาบางทีก็ครั้งหนึ่งสองครั้งส่วนป้าเนี่ยต้องป้อนอาหารหมอสั่งจริงๆแล้วก็คือให้ป้อนวันละ 3-4 มื้อนะคะเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนแต่ในตัวเขาอะคือรับไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเยอะเกินไปเขาอิ่มเพราะว่าเขากินไอ้นี่ด้วยกินหญ้าอัลฟาฟาด้วยแม่อ้อมก็ซื้อ หญ้าอัลฟาฟามาให้ต้าเฉพาะต้าเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะเนี่ย อันนี้แต่มันไม่ได้แพงนะคะอันนี้500 กรัม500 กรัมแต่ว่ามันเยอะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเขาทำเป็นใบอบกรอบอะเป็นหญ้าอัลฟาฟานะคะ179 บาท ของพี่ต้า เปิดไม่ได้นะคะถ้าเปิดนี่แต่ละคนได้กลิ่นเนี่ยวิ่งกันกระจายเลยเพราะว่าอัลฟาฟามันจะหอมมาก ก็พี่ต้าก็ยังแม่อ้อมยังต้องดูแลอยู่นะคะ น้องตงน้องต่ายแล้วก็แม่อ้อม ขอ ความเมตตาจาก FC นะคะ ช่วยเจ้าดำมันหน่อยนึง เพราะว่าตอนเนี้ยแม่อ้อมยังไม่ได้ครึ่งทางเลยที่จะช่วยมัน เพราะว่าเดี๋ยว แม่อ้อมต้องพามันไปทำหมันนะสงสารมันไม่อย่างนั้นนะคะ มันก็เนี่ยนักรบเมื่อเย็นก็เดินไปไหนก็ไม่รู้แม่อ้อมก็แบบ คือเราไม่อยากให้มันเป็นเหมือนไอ้นักรบไงคะ เพราะว่ามันยังเบบีอยู่ แล้วมันอาจจะหายไปได้ง่าย เพราะมันเพิ่งแค่10 เดือน แต่ไอ้นักรบเนี่ยมันโชคโชนแล้วนะคะ มันโชคโชนแล้วเมื่อมันก่อนก็ไอ้น้ำก็ไล่กัดมัน ไอ้น้ำมันเกเรมากค่ะ มันไล่กัดหมดทุกตัวเลยแม้กระทั่งไอ้สีทองไอ้คอร์ดมันก็กัด มันกัดทุกตัวนะคะแม่อ้อมต้องวิ่งตามไปดุอ่ะ กลางคืนถ้าได้ยินเสียงเนี่ยต้องวิ่งถือไม้ไปตามมองหาแล้วค่ะ ก็ยังไงแม่อ้อมขอกราบขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ขอความเมตตาจาก FC ได้โปรดช่วย ไอ้ดำหนวดขาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ